นวัตกรรมที่น่าสนใจของคนไทยเป็นเครื่องตัดอ้อยเรียกว่าสามารถเฮ็ดให้เกษตรกรลดต้นทุนแล้วเลือกใช้
ก็มาลองใส่เบิ่งประหยัดแล้วก็เร็วขึ้น สมมุติว่าคนตัดเนี่ยมันสิได้มือละพ่วง
เออ
หลังจากเอาตัวนี้มามันสิได้มือละ2หรือ3พ่วง
โอ้
ถ้าอ้อยดีๆ มันสิได้มือละ100 ตันครับ
100 ตันนี่สบายสบาย
สบายครับซ้ำที่เห็นนี่แหละ
แต่ก่อนเขาต้องใช้คนงานจากคน
20ครับต่อละมือ
20แทนด้วยเครื่องนี้
ประหยัดลงหลายครึ่งของครึ่งหมดแล้วครับ
อุ้ยอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
จาก มาก็ยี่ลีแล้ว
ยี่ห้ออื่นถ้าเป็นของต่างประเทศนี่
14-15 ล้านไปแล้วรถใหญ่
ปานนั้นเนี่ยอันนี้เฮาแค่เท่าไหร่นี่
350,000ครับ
350,000 คือคุ้มแล้วกับการตัด
ครับ กะคุ้มเพิ่นสิมีเครื่องสางใบไม้พร้อมพอดีมันก็ได้อ้อยสดเข้าไปในโรงงานบ่ต้องเผา
ให้ฟัง มัน
จังซี่เลยล่ะ
ดวกเด้าเล่าใจแท้
รถ แม่
<laughs> ตอนนี้ตัดไปลายซ้ำใดแล้วนี่ครับนี่
ตัดใกล้สิแล้วล่ะครับ94ไร่ครับอยู่ใน
94 ไร่
ครับผม
มาเห็ดลายเห็ดคักแท้เห็ดจะได้ไปสิไปตัดทัน94 ไร่
ก็ตัดทันอยู่ครับก็ได้เครื่องตัวนี้แล้วมาซอยนี่
ฮะ อย่าว่าโถเวอันทางหลังนี่บ่
แมนครับ
อันน้อยๆซ้ำนี่บ่ตัด 94 ไร่
ครับแมนครับ
อันนี้เขาห้องว่า
เครื่องตัดอ้อยพ่วงข้าง
แค้วนี่มันห้องว่าอีหยังเรื่องต่างๆอันนี้คือนี่บ่
นี่แหล้วครับใบตัดมันก็ได้ นี่ครับตัวที่ตัดอ้อยครับใบตัดแมนครับ
เนี่ย ตัวนี้คือมันสิแนบลงนี้
แมนครับเนี่ยลง
แล้วมันสิทำการตัดหมุนตุลุยตุลุยคือเครื่องตัดหญ้า
แมนครับ
แล้วมันเสียจังไหนมันก็สิมาขึ้นไปนั่นอยู่ได้นั้นได้บัดนี้
มันก็มีสายพานนี่
ใจลำอ้อยมันเข้าทางไหน
มันเข้าทั้งหน้าเลยครับ
โอ้นี่เข้าทางหน้านี่
ครับ ครับ
ไหว
มันเข้าทั้งหน้ามันที่จับขึ้นไปกองอยู่ในล่างนั่นเลย
ปึ๊บ โอ้นี่มันสิหนีบลำอ้อย
แมนครับ
หนีบไปฮอดพุ่นมันก็สิไปนอนเอเล่อยู่นั้น
แมนครับ แมนครับ
งามตัดแล้วคือ
ตัดจุดคีบขึ้นเลยได้อ้อยสดเข้าไปเลยโรงงานเลยครับน้ำยังย่อยสดๆอยู่นี่แหละครับ
ว้ายโรงงานแห่งหมักแล้วสัน
แม่นแล้วครับ
มันไม่ระเหิดระเหยไปใส่
ครับ
น้ำหนักก็ได้เป็นอย่างคือหูจักมัน
ก็ทางโรงงานเพิ่นไอเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะ
เฮ็ดให้เบิ่ง
ครับมาเฮ็ดให้เบิ่ง
แล้วเฮาเบิ่งตอนนั้นเนี่ยเฮ็ดจังไดมันทรงคือบ่หรือว่าโอ้ยมาตัวขายอยู่บ่หรือตัวให้กันใช้อยู่บ่หรือจังไดแบบตอนนั้น
ก็ปีแรกๆเพิ่นก็ให้เช่าครับผมก็ยังบ่กล้าซื้อเพิ่นให้เช่า
อ๋อ เช่าแล้วปึ๊บเฮาก็เลยเอามาลองใช้เบิ่งบ่
ก็มาลองใส่เบิ่งมันก็ประหยัดขึ้นมาเพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างคนงานหลายครับ
บ่
แม่น
หมายถึงว่ามันประหยัดลงหลายบ่
ครับประหยัดลงหลายครึ่งของครึ่งหมดแล้วครับ
วุ้ย
หลังจาก
อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
มันก็ยี่ลีแล้ว แรงงานคนเนี่ยมันหายาก
สุมือนี่นั่นหายาก
ครับไปกราบไปไหว้พวกแล้วเขาจะมาให้
ป้านั่นบ่ตัดอ้อยเนี่ย
แม่นแล้วมันบ่มีผู้อยากเฮ็ดเด้ตัดอ้อยมันหนักเนาะ
มัน บ่
ครับ
มันนักแต่ก่อนเขาต้องจ้างเขาจังใดแบบใด
มัดหนึ่งนี่3 บาทครับใส่13 14 ลำนี่แหละครับ
สัวมันสิเบิด90 ไร่100 ไร่ดิ
หลายมือแล้วครับจังสิแล้ว
ลายมือเขาต้องใช้คนงานจากคน
20ครับต่อละมือครับ
20แต่พอบอกว่าไอแรงงานมันหายากย้อนว่ามันต้องใช้หลาย
ปีหนึ่งผมเบิดอยู่500,000ครับ ต่อปี
ค่าแรงงานนั่น
แม่นครับค่าแรงงานนะ
บัตรนี่ซื้อไปนี่
ซื้อแล้วครับ
วาย
<laughs> ซื้อเป็นของเจ้าของแหละครับ
เพราะเหตุผลอย่างคือซื้อมันเอา
ก็ค่าเช่าเพิ่นก็เอาปีละไอ้แล้วหีบอ้อยเพิ่นเอา50,000 50,000มันก็ซื้อมาเป็นของเจ้าของก็สิบ่ดีกว่าบ่
คูณไปคูณไปนี่
แม่นเบิดหลายได้บัดนี้
อันนี้ เท่าไหร่ตอนซื้อมา
ซื้อมา 350,000 ครับรวมเครื่องสางใบ
350,000 ถ้าเป็นของต่างประเทศนี่เป็นล้านก็มีได้เครื่องตัดอ้อยแม่นบ่
แม่นครับ14-15 ล้านมา
ป่านนั้นเลยแต่พอซื้อแล้วปุ๊บเติมน้ำมันเบิดเท่าไหร่บัดนี้จ้างคนจ้างอย่างแล้วนี่
มื้อหนึงก็คนงานเฮานี่ก็ประมาณอยู่ 2,500 น้ำมันนี่ก็ 1,500 บาทก็บ่เบิดดอกว่าแต่ว่าหาตีไว้เลย
ก็เป็น 3,000 4,000
ครับจ้างคนมันเบิด 8,000 หรือฮอดหมื่นต่อมื้อ้
โอ หมายถึงว่า พอปุ๊บมันหลดได้ครึ่งหนึ่งหลดลงขักเลย
ครับ ครับ แมนครับคนตัดนี่มันสิได้มือละพ่วงหลังจากเอาตัวนี้มามันสิได้มือละ2หรือ3พ่วงถ้าอ้อยดีๆมันสิได้มือละ100 ตันครับ
100 ตันนี่สบายสบาย
สบายพอดีมันก็ได้อ้อยสดเข้าไปในโรงงานครับ
เขาฟัง ไดอ้อยสดบ่ต้องเผา
ครับ ครับบ่ต้องเผาบานี้เวลาฝังปุ๋ยบำรุงตัวก็ง่ายขึ้น
บ่
ครับใบมันสิบ่อุโยยากคือคนตัดเด้
คำว่าต่อนี่คือนี่แม่นบ่
แม่นคือจังซี่
ตัดแล้วล่ะเหตุจะได้ต่อมันนี่
ก็มีแต่ถ้าฝังปุ๋ยนี่แหละครับฝังปุ๋ยนี่
ฟังปุ๋ยคือเอาต่อบ่นี่
เอาต่อได้นี่ครับบ่
ไว้บ่ต้องปลูกไม้บ่นี่
ได้ทิม บ่แล้วบ่ได้ปลูกใหม่
ไว้สบายได้แท้
4 ปี 5 ปีพุ่นแล้วเนาะ
จังเอาปลูกไม้
แม่นครับ
หน้าที่คือว่าเอาปุ๋ยใส่มัน
4-5ปี แม่น
ป้งไม้
ปงใหม่
ตัดไม้
ตัดใหม่
ป้งไม้ตัดไม้
ครับ
เราต้องมีรถแทรกเตอร์ละ
100 แรง75 แรงหรือ80 แรง90 แรงตัดได้เบิดครับ
บ่
สำหรับตัวนี้
ตัวนี้นี่
ครับ
อ๋อ
75 แรงขึ้นไปครับ
ได้เลยสบายบือมันมีปัญหาอย่างบ่มันตัดง่ายบ่หรือจังได
ตัดได้ครับผม มันก็บ่มีปัญหาแหละครับบ่มีปัญหาอย่างนี้เพิ่นสิมีเครื่องสางใบไม้พร้อม
บ่สร้างได้บ่
บ่สางก็บ่ได้แหละมันตัดนี่มันสิอุโยอะยะเอาขึ้นไปมันก็บ่ได้น้ำหนัก
แสดงว่าต้องมีเครื่องสร้างใบ
ใบเพิ่นก็ตีอีกใบไปหลายก็ได้เพิ่นตี
โอ้คือนวัตกรรมของคนไทยช้างแทรกเตอร์เพิ่นมีช่างมีอย่างบริการตลอดบ่หรือจังใดตอน
มีสร้างบริการตลอดอยู่
เอาติ
เฮาโทรไปเวลาอย่างก็ทางโรงงานสร้างทางโรงงานเพิ่นก็ออกมาดูแลซอยอยู่ครับ
ก็ออกมาเบิ่ง
หลังจากมันเสียหายเล็กๆหน่อยๆเพิ่นก็โทรมาปุ๊บเลย
คือดีแท้
ถึงแปลงแป๊บเดียวมาถึงแปลง
ครับ เจ้านี่คือช้างแทรกเตอร์
ครับ ครับ
เป็นนวัตกรรมเครื่องตัดอ้อยของคนไทยที่เรียกว่าถ้าตัดง่ายตัดไวซอยให้เกษตรกร โดยเฉพาะพี่น้องไทยสกลนครนี่ที่อยู่ในรายรอบโรงน้ำตาลนี่
ครับ
เพิ่นได้ลดต้นทุนลงอันนี้คือเกษตรกรตัวจริงเหตุจริง
ครับ
500 ไร่พิสูจน์ออกมาแล้วว่า very good
วันนี้พูดแล้วครับได้ทีเลยรายการ
ได้การ
ที่